สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมลงไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอนที่ 44 ของ The Last of Us Part 2 จะเข้าสู่ chapter ที่ 33 นะครับ ชื่อว่าทางลัดภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Shortcut
Your friends are wolves too?
Yeah. We were lucky Mel was there. She's one of the best surgeons in Seattle.
Mel. And what's his name? The man?
Owen.
Mel, Owen, Abby.
And the dog's Alice.
I don't like dogs.
โอเค ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะ ไป
How do we get to the really tall buildings? The bridge is there.
Path ahead kicks out toward downtown. The really tall buildings. You gonna be able to get us the rest of the way?
The route starts at the edge of the rushing water. You get us there, and I can take over.
These bridges are really gonna get us over the rapids?
Yeah.
All of them?
Yes.
In just a couple hours?
I'm not lying.
Okay.
โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เลฟเนี่ยจะพาเราไปทางลัด พิเศษที่พวกเซราไฟใช้ในการ เคลื่อนที่ไปมาระหว่างในเมืองซีแอตเทิลเพื่อหลบหลีกน้ำท่วมแล้วก็พวกวูฟนะครับ ก็ เอาเข้าจริงๆนะในสถานการณ์ปกติเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วัน แต่ว่าพวกเซราไฟเนี่ยทำทางพิเศษไว้แล้วสามารถไปถึงโรงพยาบาลได้ภายในเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมง ก็คือเดี๋ยวเลฟจะพาเราไป เพื่อหาไอเทมมา ตัดแขนของยาร่า เพราะว่าแขนของเธอกระดูกมันแตกละเอียดไปหมด ทำให้ต้องตัดแขนทิ้งนะครับ ไม่งั้นจะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ มี collectible
Whoa, there it is. That's the building we need to get to.
โอ้โห
Okay, I see it.
ไกลมาก
What happens if we can't get the stuff my friend needs?
She'll have to try to do the surgery with what Owen has around. It's not... That wouldn't be good.
Do you think she'll make it?
We get the supplies, yeah, she'll have a good shot.
ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นพัฒนาการของ กลุ่มเด็กๆนี้แล้วก็ตัวแอบบี้เองนะครับว่าเธอจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ในแบบ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะแต่ว่าคือตอนนี้ผมเริ่มดีใจนะที่ว่าแอบบี้ รู้สึกได้ถึงว่าต้องทำดีหรือว่าทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
Do you know our dogs can play cards like that?
I'm 13, not 8.
You're the size of an 8-year-old.
Do other people think you're funny?
No.
โอ้ ก็คือเหมือนเด็ก
What's
คน
compartment syndrome?
If too much pressure builds up in your muscles, the blood can't move in and out of the tissue.
Tissue?
Kind of like the skin inside your body.
How do you know all that?
I grew up around doctors. Like Mom.
ก็คือเด็กของเซราไฟเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องความเป็นมาทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรเลยเพราะว่าแบบ ถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ หลอกให้เชื่อหรือว่า แต่คำสอนดั้งเดิมนะครับในสมัยเหมือนยุคมืดอะไรแบบนี้ย้อนกลับไป แต่เราจะได้เห็นว่าแอบบี้เนี่ยเธอพยายามที่จะสอน แล้วก็เรียกว่าอะไรนะคอยช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนนี้เดี๋ยวว่าเราค่อยๆดูไปนะครับ โอเค อันนี้เรามาเก็บ ทรัพยากรนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วก็ตอนนี้จะมี collectible ด้วยกันทั้งหมด11ชิ้น ก็ตอนนี้เราเก็บแล้วประมาณ อุ๊บตก นะครับนะเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปใหม่ ตอนนี้เราเก็บไปแล้ว2ชิ้น ก็คือชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นใบรายชื่อของไอเทมที่เราต้องการ
See if we can get to the top of this building. You've been to these sky bridges before, right?
Yeah.
You think we're gonna see a lot of scars?
Seraphites. I don't know.
You gonna be okay if we do?
I was yesterday.
Yeah, but those guys were hunting you.
They're all hunting us.
ก็เป็นการตัดสินใจที่ยากถ้าเกิดว่าตัว เลฟเองต้องปะทะกับพวกสกายอีกครั้ง แต่ว่าดูเหมือนว่าเด็กคนนี้คงจะไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็ถูกพวกนั้นไล่ล่ามาเหมือนกัน โอเค ตัวนี้จะเป็น collectible ชิ้นที่3ไม่สนว่าเป็นใครจะเป็นวูฟหรือเซราไฟได้โปรดช่วยทันทีเถิด ไม่อยากตายตรงนี้ เพราะว่า ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้รอดชีวิตหรือว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่แอบอยู่ในห้องน้ำระหว่างที่พวกผู้ติดเชื้อลุยเข้ามานะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปประเด็นสำคัญของตอนเนี้ยจะเป็นการทดสอบตัวแอบบี้ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นโรคกลัวความสูง นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้แหละเราจะได้เห็นเธอก้าวข้ามมันโดยที่มี
Watch the glass.
เลฟ เป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ขังตัวเองนะ สรุปว่า เขาก็ไม่รอด ก็คือตายในห้องน้ำ อาจจะยิงตัวตาย นะ เพราะว่ากระสุนยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตอนนี้เราจะได้เห็น เมืองในมุมสูงของซีแอตเทิลนี้กัน นี่คือตึกที่เราต้องไปนะครับ
Oh, fuck.
You okay?
I'm fine.
You sure?
I said I'm fine.
เป็นเกมที่ดีจริงๆนะ แบบว่าในเรื่องของพวก เรียกว่าอะไร ในด้านของกราฟิกแล้วก็ detail ของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าใครที่ซื้อมา จะเห็น ว่า
Getting closer to your tall building.
ตัวเกมเนี่ยจะต้องมีดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ คือลง driver ของเกมเนี้ยอีกประมาณ 50 จิกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด และในนี้ก็จะมี collectible อีกเยอะพอ สมควร
We're gonna have to do a little zigzagging.
How long have you two been on the run for?
2 days.
Where were you headed?
I don't know. Just away.
So you're gonna tell me the real reason why they're after you now?
I did.
They want to kill a little boy because he shaved his head.
I wasn't allowed. It's a rule. I broke it.
Jeez. So why'd you do it?
I don't know.
Pretty punk rock of you.
Punk rock?
I get the impression you don't follow most rules.
Oh. I guess so.
โอเค เดี๋ยวเราจะดูที่ไฟล์นี้ก่อนครับ อันนี้จะเป็นจดหมายแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนร่วมห้องนะ เหมือนว่าเพื่อนร่วมตึกในอพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นสาวข้างห้องกับ ที่ว่าอยู่กับคุณแม่แล้วก็เป็นหนุ่มสองคนที่อยู่ในนี้ครับ ก็คือเหมือนว่าแลกเปลี่ยน ของกันไปกันมาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเหมือนว่า เก็บของนะไว้ในตู้เซฟก็เลยเขียนจดหมายบอกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะนำเราไปที่ตู้เซฟที่อยู่ในห้องถัดไป ก็คือหมายถึงห้องที่อยู่ในนี้แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง สำรวจตรงนี้ก่อนโอเค ถ้าจำไม่ผิดเซฟก็จะอยู่ในนี้ รหัสเซฟของมันก็คือเป็น 30 23 แล้วก็ 04 อุ๊ย ผิดไปเลย
I need to look at that code again.
ได้แล้ว
Got it.
แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกสกาเนี่ยจะไล่จับเลฟ เพราะว่าเด็กคนนี้ไปโกนหัวนะ ซึ่งมันผิดธรรมเนียมของพวก เซราไฟนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าโกนหัวนี่ก็เป็นโทษตายแล้ว มันเป็นอะไรที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ามัน bullshit นะครับ หรือว่าไร้สาระมาก แล้วก็ใน อันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเกรดที่สายเนี่ยจนเต็มนะครับ โอเค โหมีเพียบเลยนะแทบจะทุกอย่างที่เราต้องการ เต็มหมดละ อันนี้จะเป็นเหมือนกับกระดานนะที่บอกว่าห้องของ ใครบ้าง อันนี้ก็คือห้องของจูเลียกับห้องของตัวเขาเองครับ โอเคเราจะไปสู่พื้นที่ถัดไปกัน แล้วก็ในตอนนี้จะค่อนข้างยาวนะครับก็ผมจะซอยออกเป็น น่าจะ2ตอนนะถ้าเป็นไปได้ผมจะปิดให้ลงภายใน2ตอน ข้างล่างนี้ไปไม่ได้คือตอนนี้เราต้องขึ้นเหนืออย่างเดียว เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าแอบบี้กลัวความสูงขนาดไหนนะครับแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่ามันจะอยู่ใน part ของครึ่งหลัง
Cool.
Huh.
How long you been using that thing?
My bow? Since forever.
You're good with it.
I should have seen Yara. Why did they do that to her?
We can be cruel.
My mom would say that. About wolves.
Well, she wasn't wrong.
I'm scared for her.
Why?
People will blame her for what I did.
แล้วก็ดูเหมือนยาร่าเนี่ยเธอจะเป็นเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นทหารของพวกวูฟนะครับก็คือแบบว่าน่าจะเก่งมากๆในเรื่องของการใช้ธนูอะไรประมาณเพราะว่าตัวเลฟเองก็บอกว่า ถ้าได้เห็นฝีมือของยาร่าซะก่อนเถอะ โอ้โห โอ้โหเพียบเลยนะ
Gotta get through there.
เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวปะทะก่อน เดี๋ยวเราจะ โอ้ เดี๋ยวเราจะต้องปีนหนีก่อน โอเค ก็จะหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อก็
You okay?
Yes.
เพราะว่ามันไม่มีทาง เลือกมากตรงนี้
How many Seraphites have you killed?
Why?
Curious.
I don't know.
ก็คือถ้าตรงบางจุดนะครับ อะไรที่ผมสามารถจะหลบได้ผมก็จะหลบ แต่ว่าถ้าตรงไหนที่แบบว่าต้องสู้ก็จะสู้นะครับ เพราะว่า มันจะไม่ใช่ว่าผมจะหลบตลอดหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่ารีซอสสำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวในตอนช่วงท้ายๆเราต้องใช้อีกมากมายนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ตระหนี่จัดอะไรขนาดนั้น เราจะวนดูด้านหลังแป๊บหนึ่งดูว่ามี อะไรพอที่จะให้เราหยิบไปใช้ได้บ้าง น่าจะหมดแล้วนะ แต่เพียงเท่านี้ โอเค ในส่วนถัดไปที่เราจะไปกันต่อก็คือเราจะปีนที่ตัวหน้าต่างที่แสงลอดนั่นเข้ามานะครับ ไม่ใช่ปีนที่รถนะครับ ต้องปีนที่โต๊ะก่อน จุดถัด ไปที่เรา
That water's picked up a lot of speed. I need you to be really careful, okay?
I've done stuff like this before.
ดูเหมือนว่าเลฟจะค่อนข้างคล่องตัวกว่าแอบบี้มาก นี้จะเป็นอีกหนึ่งไฟล์
God damn it.
Who is he?
I don't know.
Isn't he a wolf?
There are thousands of us. Do you know every scar?
Stop calling us scars.
Sure.
ถึงแม้ว่า พวกเขาก็รู้นะว่าตัวเองนี่แบบว่า เหมือนกับการเรียกว่าเป็นสกาคือการไปลบหลู่นะครับ แต่คือเด็กเขาก็ไม่ได้ อะไรมากนะ แต่คงหงุดหงิด เพราะว่าในวัฒนธรรมของฝรั่งเขา ไม่ชอบให้เหมือนว่าเปลี่ยนชื่อนะ มันเป็นการที่ว่าไม่ให้เกียรตินะครับ แต่ว่าคือสำหรับคนไทยมันแบบว่าเราไม่ได้ take it serious ขนาดนั้น โอเค ตัวนี้จะเป็นโต๊ะงานช่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะมาดูกันก่อนว่า ผมพอจะอัปเกรดอะไรได้บ้าง โอเค กับปืนนี้เราจบไปแล้ว สิ่งต่อไปความรุนแรงความนิ่ง ตอนนี้เราต้องการสโคปสำหรับอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะติด กล้องให้กับ ตัว AK ที่เป็นยิงทีละนัดซะก่อน เป็น AK แบบดัดแปลงในฉบับของพวกกลุ่มกองกำลังวูฟ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเหลือเฟืองอะไรอีกบ้าง พอที่จะอัปเกรด ไหม ครับ ไม่เลย แล้วก็ในตัวปืนกล็อกผมจะไม่แตะต้องอะไรกับมันเลยนะ จะเป็นอันดับสุดท้าย ของท้ายที่สุด บนนี้ไม่น่ามีอะไร ใช่ เดี๋ยวผมจะ คลาดกับ collectible ไปชิ้นหนึ่งหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ผมขอนึกก่อนนะครับ ใช่ใช่ไม่พลาด ชิ้นต่อไปจะอยู่ที่ตึกด้านหน้า ทุก
This where we're supposed to be?
Yeah. This building will take us to the building next door.
ก็คือเป็นตึกเนี้ยจะเชื่อม กับ ตึกที่เราต้องไปถัดไปนะ ก็คือตึกสูงๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ สรุปว่าผมไปทำการบ้านมาแล้ว ก็คือว่าสหรัฐนี่จะมีประมาณ 50 รัฐนะ นั่นหมายความว่า ในตัวเกมเนี้ยเฉพาะเหรียญอย่างเดียวนี่น่าจะ มีประมาณด้วยกันก็คือ 50 นะครับ โดยประมาณนะ ถ้าผม ไม่ผิดพลาด โอเค เดี๋ยวเราจะแวะดูด้านหลังกันนิดนึงนะว่ามีอะไรให้เก็บบ้าง โอ้โห ถ้าโดดลงไปนี่ น่าจะตื่นเต้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกนิดนึงนะ เพื่อ ให้มันเข้าถึงตรงจุดที่ต้องสู้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนั้นก่อน เพราะว่าทางขึ้นเนี่ย มันจะ พาเราไปที่จุดถัดไป โอเค พวกทรัพยากรนี่อาจจะ เต็มหมดแล้วนะครับ โอเคหมด ก็คือเดี๋ยวพื้นที่ถัดไปเราจะขึ้นด้านบนกันครับ โอ้
What the fuck?
<laughs>
You know I can't do that, right?
There's a way around, if you don't wanna.
No, I don't wanna.
ก็แหงอยู่แล้วนะครับ ถึงแอบบี้จะมีสเตรงมาก แต่เธอไม่ได้เป็นสายอาจิที่แบบว่าคล่องตัวอะไรขนาดนั้น โอเค แล้วก็ถ้าเกิด ว่าใครที่เผลอแบบโดดเข้าไปก็คือตาย โอเค
I had a cousin who was afraid of heights.
Good for your cousin.
โอเคครับ
This way!
เดี๋ยวผมจะตัดไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันไวๆทีในตอนหน้านะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันยาวเกินไป โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวกดต่อเนื่องได้เลยนะครับ ที่ตอนถัดไปยังไง วันนี้แอดมินแชมป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่